เพื่อนหน่อยดูไว้ดูไว้แล้วมึงคุยกันเองหน่อย
มันใส่กรอบสีดำ
แค่คุยกันเองหน่อย
รู้เรื่องรู้เรื่องแล้วไอ้วอฟังกูวอฟังกูใครที่อยู่บนรถ
แม่งเม้มกูเหลือเกินนะไอ้เหี้ย
มึง1 ต่อ 1กับสีส้มดิมึง1 ต่อ 1กับมันดิ
ไปกระจอกเยอะไอ้เหี้ย
อะไรนะขออีกทีไม่ค่อยได้ยินเลยแล้วหนีกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาหน่อยหลังบ้านคันนึง
กูไล่กูอยู่เพื่อน
ชุบเลยชุบเลยไว้ใจผมไว้ใจผม รอแป๊บนึงโอ้ย
ไอ้ในวอลพูดได้ด้วยช็อตสำคัญที่แบบว่าเพื่อนโดนกักตรงนี้เยอะโดนกักในพุ่มไหนในพุ่มไหนอะไรเงี้ยพูดได้เลยอะไรที่มันสำคัญจริง
ขอแบบขอปืนอะไรเงี้ยได้เลยนะเว้ยเดี๋ยวไป
ใช่ใช่เอาแบบกูโดนชุบเพื่อนแล้วแบบว่าเพื่อนโดนกักเยอะอะไรเงี้ย
ขอสำคัญจริงนะไม่แบบว่า10 คนสำคัญพร้อมกันแบบ
ไม่เอาแบบมันจะตายแล้วไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
ไปมาแล้ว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 เฮ้ยอย่าเมออย่าเมออย่าเมอ
เขามาจากสะพานบนนะ
ชนแล้ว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 
ชนกูบังครับพี่หลอด
ในวอลดูหลังก่อนนะในวอลดูหลังก่อนนะ
ไอ้ซ่อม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 
ต้องคนเลย
ไม่ต้องพูดแล้วนะให้อ๋อเหรอ
ในวอลดูหลังก่อนเหมือนเดิมในวอลดูหลังก่อน
ดูไว้ปะกูชนวงมาแตก ชนวงมาแตก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาคุมสายไว้ได้ป่ะ
วงมาแตก
เราวนทางรถไฟก่อนก็ได้นะ
สายได้ป่ะทางรถไฟเนี่ยมาคุมไว้ได้ป่ะกูอยู่ไฮกลางกูเห็นหมดเลยมึงฟังเสียงกู
โจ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 โก้ขาหน่อยโจโก้ขาหน่อยโจโก้ขาหน่อย
ไปไปยึดไว้ยึดไฮกลางตรงป้าไว้
เฮ้ยถ้าสมมติเพื่อนเสี่ยงอยู่ในดงอ่ะมึงยิงเพื่อนด้วยนะ
ตกคนนึงพี่ตกคนนึงตรงป้ายตกคนนึง
ไอ้เขียวมันลงไปเขียวมันลงไปเขียว
ใหญ่อย่าลงมั่วกลุ่มใหญ่อย่าลงมั่วรอฟังไอ้เฉิน
วอมาเล่นตรงนี้
ต้องรีบต้องรีบนวดก่อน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  ไปลงไปลงไปลง ตัวไปลงกูตัวไปลง
ยังหนุนหลังอยู่นะเรายังหนุนหลังอยู่นะเรายังไม่ไปบ้านมันนะ
เดี๋ยววนไฟไปเดี๋ยววนไฟไปเดี๋ยววนไฟไป
ทางรถไฟคุมทางรถไฟไว้
ไอ้ตรงคลองพัง
นะตรงเนี้ย
พังทุกพังสองพังไอ้พังคันนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟังพี่วอไปบ้านมันวอบ้านมันวอบ้านมันวอบ้านมันดิ
มาตอนนี้มาตอนนี้มาตอนนี้
ได้
ยิงล้อมัน
แล้วเอาเพื่อนมาหลังบ้านมันเอาเพื่อนขึ้นรถมันเอาเพื่อนขึ้นรถ
พวกกูอยู่พวกกูอยู่เพื่อนพวกกูอยู่พวกกูอยู่
ไอ้มันมาหลังบ้านเราเยอะมันมา
ทับตะลุดอยู่ทับตะลุดอยู่ได้เดี๋ยวไป
บอกให้บอกให้บอกให้
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
บอกให้บอกให้ชุบชุบชุบนี่ลาชุบผมเล่นได้ผมเล่นได้ชิวชิวผมเล่นได้นี่ลาผมเล่นได้ผมเล่นได้ confirm ผมเล่นได้ confirm เพื่อนนี่ลา ผมเล่นได้ confirm ไม่ลาไม่ตายฟรี
เฉินสั่งมาหน่อย
เอาศพเพื่อนหน่อย
เยอะหลังบ้านเราเยอะ
เอาคนส้มหน่อยเอาคนศพเพื่อน
ไม่วนหลังบ้านหลัง
เฮ้ยในวอลมึงโฟกัสในไฟนะรถอย่าเพิ่งไปสนใจมันเยอะนะ
ไม่เอาเพื่อนออกนะ
อยู่
ยิงในไฟเยอะในวอ
ในวอลยิงในไฟเยอะช่างหัวรถมันช่างหัวรถมัน
รถไม่ใช่เหรอวะ
เยอะอย่าให้มันเอาสีดำอย่าให้มันเอาสีดำ
อยู่
โจเซฟโจเซฟโจเซฟ
มันเอาไปเลย
ผมมันง่าย
ไว้อย่าให้เพื่อนออกไอ้นกนะที่เมืองนก
มารับก่อนนกพากูมาไปส่งไฟนก
ได้เพื่อนได้
อย่าเพื่อนออกอย่าเพื่อนออกอย่าเพื่อนออกเดี๋ยวคนตัวไม่ออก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 ไม่ได้ confirm ไม่ออกไม่ได้ confirm confirm confirm
มาศพมาศพมาศพ
เยอะพี่เจิดโฟกัสในไฟไหมมันอุ้มเพื่อนเรา
เร็วเร็วรอ
โจเซฟโจเซฟขึ้นมาโจโจมึงเขียนกูไปโจขึ้นมาโจโจ
ชนกูดิ
ชุบเลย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 
เลย
ตัวบ้านมัน
ดันมาหลังบ้านมันหน่อย
หล่นเลยเอาขึ้นรถไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ปืนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
หน่อย
ชนรถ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 หลอกไปชนรถหลอกไปชนรถหลอกไป
ปืนต้องโฟกัสไฟบ้างนะพี่
หล่นสองหล่นสองหล่นสอง เฮ้ยเปิดเป้ากันเปล่าเปิดเป้ากันหรือเปล่าเปิดเป้ากันหรือเปล่า เปิดเป้ากันหรือเปล่าเนี่ย
สวย ชุบไปชุบไปชุบไป
ฮัลโหลมึงฟังกูมึงฟังกูรถมันหลังบ้านเริ่มหมดรถมันหลังบ้านเริ่มหมด
ยิงฟรีอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาลงให้หมดเดี๋ยวกูลงให้หมดเลยรอบนึง
อย่านัวนะอย่านัวนะ
กูหล่นนะ
ล้มล้มปืนหลังบ้านล้มปืนหลังบ้านล้มปืนหลังบ้านล้ม
มึงกลับไปโฟกัสในไฟมึงกลับไปโฟกัสในไฟ
ปืนตกนะปืนมันตกนะ เฮ้ยปืนด้านหลังตกหมดเลย
กลับไปโฟกัสในไฟกลับไปโฟกัสในไฟนะ
ปืนด้านหลัง
หลังบ้านเราโดน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
หลังบ้านเราโดนนะเห็นปะ
วัดดูวัดดู
ดูอยู่
กูอยู่ฟีดูฟีดูฟีดูไฟหน่อยปืนหลังบ้านตกหมดเลยเพื่อน
โดนฟรีอยู่สองคันนะหลังบ้านไกลๆโดนฟรีอยู่สองคันนะหลังบ้านไกลๆโดนฟรีอยู่สองคันนะ
กูยิงหมดเลยกูยิงกดหมดเลย
ไฟกันหน่อยโฟกัสไฟกันหน่อย
ปืนล้มอีกกูยิง เลย
กูไปเอาฟุตโฟกัสไฟกันหน่อยกูต้องเอาฟุต
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างบ้านเราเป็นไงบ้างบ้านไอ้บ้านมันเป็นไงบ้างบ้านเป็นไงบ้าง
ช่วยอยู่ที่บ้านมันปืนมันล้อม
กูเข้าไฟยิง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 เข้าไฟ
เยอะฉวยสวย
ต้องเอาปืนบนรถให้ล่วงตอนนี้ปืนมันฟรี
เดี๋ยวจัดการให้จัดการให้
รถมันจะไม่มีแล้วมันไม่มีรถแล้ว
มีอยู่กับพี่อยู่พี่สองคันอยู่พี่สองคันอยู่พี่สองคัน
ฟังมันใส่วอมันใส่ใส่เกาะมันใส่เกาะตัวนึงนะมันใส่
เฮ้ย
ไฟแล้วมึงคุยกันเองหน่อย
มันใส่เกาะสีดำ
แค่คุยกันเองหน่อย
รู้เรื่องรู้เรื่องไอ้วอฟังกูวอฟังกูใครที่อยู่บนรถ
แม่งเมมกูเหลือเกินนะไอ้เหี้ย
มึง1 ต่อ 1กับสีส้มดิมึง1 ต่อ 1กับมันดิ
เฮ้ยกระจอกเยอะไอ้เหี้ย
อะไรนะขออีกทีไม่ค่อยได้ยินเลยแล้วหนีกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาหน่อยหลังบ้านคันนึง
กูไล่กูอยู่เพื่อน
ชุบเลยชุบเลยไว้ใจผมไว้ใจผม
รอจีรอจีเดี๋ยวกูช่วยให้เดี๋ยวกูช่วยให้
สวยสวยเพื่อน
ไหวไหวแล้วไหว
ไม่ฝืนไม่
ไหวไหวไหว confirm ไหว confirm ไหว
ฮัลโหลในวอฟังพี่ในวอจับรถในวอจับรถในวอจับรถก่อนตอนนี้ในวอจับรถก่อนในไฟปล่อยในไฟปล่อย
ทำต่างเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเฮ้ยมึงจับมันดิ1 ต่อ 1เนี่ยมึงจับมันเลย
ในวอจับรถในวอจับรถ
โฟกัสไฟหน่อยโฟกัสไฟหน่อยโฟกัสไฟหน่อย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
โฟกัสไฟหน่อย
ช่วยยิงในไฟด้วยช่วยยิงในไฟด้วย
เฮ้ยขอรถไปซ่อมรถแป๊บนึงนะขอไปซ่อมรถแป๊บนึง
มันหน้าคุกเยอะนะ
ขอซ่อมขอซ่อมขอซ่อมแป๊บขอซ่อมแป๊บขอซ่อมแป๊บแป๊บนึงโดนตามโดนตาม
เดี๋ยวผมไปโฟกัสในไฟนะพี่
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง ยังไม่ได้ซ่อมนะยังไม่ได้ซ่อมนะ
เพื่อนหน่อยลานี่ลามีเพื่อนชุบยังลาตัวรถผมนี่ลา
เฮ้ยช่วยเพื่อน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 บ้านมันหน่อยช่วยเพื่อนบ้านมันหน่อย
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เมื่อกี้ไม่ทันเลยก็รอจีรอจีรอจีเดี๋ยวกูดู
ไฟหน่อย
เอาศพไปข้างนอกนะ
ยิงให้จุ๊บจุ๊บจุ๊บฮัลโหล ไปเอาศพเพื่อนแล้วขึ้นนะ
รถกูใช้งานลำบากขอซ่อมแป๊บ
มึงฟังกูนะเว้ยตอนเนี้ยมึงต้องวนเป็นวงกลมแล้วช่วยเพื่อนยิง
ต้องวนมึงต้องวนรอบไฟแล้วฟังกู
จะหมดแล้วรถมันจะหมดแล้ว
วนรอบไฟหมดแล้วถ้ามึงวนรอบไฟหมดแล้ว confirm
ช่วยยิงในไฟช่วยยิงในไฟวนเป็นวงกลมช่วยยิงในไฟนอกไฟเดี๋ยวเคลียร์ให้
หมดแน่นอนหมดแน่นอน
ในวอลเหมือนเดิมในวอลอินพุตเดิมในวอลอินพุตเดิมในวอลอินพุตเดิม
ตรงป้ายมีคันนึงตรงป้ายมีคันนึงสองคัน
หน่อยพี่ผมกดสองคันไม่ไหว มาหน้าคุกหน่อย
ไปพี่กำลังไป
ขึ้นรถเดี๋ยวเฮ้ยดำ อย่าฮาดิดำ
เดี๋ยวไป
โอเค
มึงแค่วนไปวงกลมเรื่อยๆเว้ยวนไปวงกลมเรื่อยๆเฮ้ยจะคืนแล้ว
มันช่วยกดไว้หน่อยมันช่วยกด
คือแล้วคือแล้วมึงหยิบเพื่อนมึงหยิบ
ขึ้นหน่อย
แล้วนะคือแล้วนะ
ฮัลโหลตรงนี้ถนนมันช่วยกดไว้หน่อยผมกดสองเป้าไม่ไหว
ไอ้หลงกูช่วยมึงอยู่หลงกูช่วยมึงอยู่เล่นไปกูช่วยมึงอยู่เล่นไป
ไอ้วอตรงรถไอ้วอ
นี่ลาตายนี่ลาตาย
พี่มันถึงศพเพื่อนพี่มันถึงศพเพื่อนพี่มันชุบ
ไอ้ต้นชุบต้นชุบไอ้วอหาศพ
โฟกัสให้โฟกัสให้โฟกัสให้
กูอยู่พี่กูอยู่พี่กูอยู่
แล้ว
ไอ้หลงกูช่วยอยู่หลงกูช่วยอยู่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ตัวชุบกูไม่ยิงนะตัวชุบกูไม่ยิงนะ
มองในไฟหน่อยมึงมองในไฟหน่อยมองในไฟหน่อยมองในไฟว่ามันจะหมดแล้ว
ไฟไม่ต้องเป็นห่วงกูเคลียร์ให้มึงเล่นในไฟกันเลย
ฟาด้วยปืนขาตาย
ปล่อย
ต้องเอาศพทุกคนนะทุกคน
สวย รู้เรื่อง
ตัวเดียวตัวเดียวชุบอยู่
เออกูเห็นอยู่กูเห็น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 
หน้าคุกหน้าคุกมาช่วยพี่ใช่ป่ะหน้าคุกหน้าคุก
ได้
มันขึ้นรถมันขึ้นรถแล้วมันขึ้นรถแล้ว
แดงเน่แดงหนอนแดงนี้แดงนี้
เห็นป่ะส้มอ่ะ
กูช่วยเพื่อนอยู่กูช่วยเพื่อนอยู่กูช่วยเพื่อนอยู่ข้างรถนะ
มีรถอยู่นะสองสามคันนะ
ตายไปโดนเลยป่ะ พี่เลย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 
ที่มากดหน้า
เดี๋ยวของมาเดียว
หน้าโค้งสองตัว
ไป เรา GTB ส้มทางรถไฟดิ
หลังไฟหน่อยหลังไฟหน่อยหลังไฟชุบอยู่
ศพเพื่อนศพเพื่อน
โดนอยู่นะ
วิ่งกลับไปนะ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 วิ่ง
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
กลับมาด้วยเอาเพื่อนกลับมาด้วยไปเอาเพื่อนกลับมาด้วย กูนะถ้าโดนทิ้งอ่ะ
โทษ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 ลงไปลงไป
ดูดิใครโฟกัสมึงเห็นตีนชี้ฟ้าในรถอะสีดำอะ
ไปข้างหน้าได้ป่ะเอาศพไปตรงกลางไฟได้ป่ะเอาศพข้างเสร็จแล้วมึงเอาศพไปกลางไฟได้ป่ะ
หยิบหลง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 สวย
วางมาเองเอาเองเอาเอง
เอาเองเอาเองเอาเองฝั่งบ้านเขาโดน
มอสมอสชุบไปมอส
ชุบแล้วชุบแล้ว
มึงหนีไปไหนไหวป่ะ
ยังมีอยู่นะปืนเขายังมีอยู่นะ
เดี๋ยวกลัวรถแม่งไงสัตว์
ช่วยบนรถหน่อยพี่
ตรงมาชุบนะ
ไปหน่อย ไอ้อย่าหูดับ
กันหน่อย
ดับอย่าหูดับอย่าหูดับอย่าหูดับไปหมดแน่อย่าหูดับอย่าหูดับ
ดำ รถกูหายไปไหนโอเคอยู่
พี่เป้มาส่งแล้ว
ไปยี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้เข็มขัดรัดไม่ติดไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะเมื่อกี้
ลวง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 
ไปหลังไฟ
ทำไมมันต้องมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับกูทุกวันเลยวะ
วอนหน่อยเขาวอนหน่อย
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย ติดแล้วติดแล้วอันนี้แล้วติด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 แล้ว
ล้ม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 แจ๊ดกูล้ม
ข้าผมชุบอยู่บ้านข้าผมชุบอยู่ยิงเลย
อยู่ไอคิว
ล้มนะ
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อน
เดี๋ยวลงไปเอาศพแป๊บเดี๋ยวลงไปเอาศพแป๊บตีให้ตาย
โซ่ไปหน่อยโซ่ไปหน่อยโซ่ไปหน่อย
สามตัวหลังนี้เนี่ยที่มันล้มอยู่เนี่ย
มันจะมีคนบนรถในไฟ
ชุบชุบเลยชุบเลย
สมองสมองเอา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 สมอง
หน่อยไปเติมตรงกลางไปเติมตรงกลางดิไปเติมตรงกลางดิ
สองคนนะ เอาเพื่อนหน่อย
เพื่อจะโดนเอาศพออกเนี่ยกูยิงขัดได้อยู่เนี่ย
ดึงออกไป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 
รอก่อนเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมา
ยิงแล้วดึงเพื่อนหน่อย
จุ๊บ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 
ไปกันกูหน่อยกันกูหน่อยกันกูหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
เล่นหน่อยดิมึงบอกไอ้ปืนในไฟอ่ะให้มันเปลี่ยนอาวุธไปเลย
เอาขึ้นรถยิงเลย
โดนยิงให้โดนยิงให้โดนกูโดนซ้ำนะกูโดนซ้ำนะโซ
ยืนให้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 
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะพี่ดำผมยิงให้พี่เปลี่ยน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 พี่ดำ
เปลี่ยนแล้ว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 
เฮ้ยเปลี่ยนใจใครเธอจ๋าเฮ้ย หลบพี่ผมโดนซ้ำ
ระเบิดหลบดิหลบนะ
พี่ขัดผมนะ
ระวังนะ
พี่ดำผมที่โดน
เฮ้ยมึงยิงกูไหมอ่ะ
พี่ดำโทษทีพี่
โอ้โหไอ้สัตว์
เบรกให้พี่เบรก
ตามมาเล่นตามมาเล่นสองคนล่างตามมาเล่นตามมาเล่นตามมาเล่นล่างตามมาเล่นล่างตามมาเล่นล่าง
ได้รถคืนละกูได้รถคืนละกูได้รถคืนละ
คนไม่มีศพต้องลงไปเติมไฟเลยเนี่ย
มาเล่นต่อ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 
เลยบอก คนมีศพลงไปเติมไฟดิคนมีศพลงไปเติมไฟดิปืนพอแล้วคนมีศพลงไปเติมไฟหน่อย
ไม่ใครพี่ศพลงมาเล่นหน่อยมันไม่มีคนเล่น
เฮ้ยใครที่มีศพลงไปหน่อย
เฮ้ยคนมีศพเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เล่นหน่อยเพื่อนคนมีศพเล่นหน่อย
พี่ลุงตบพี่ลุงตบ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 
ขวาหลังขวาหลัง
อย่านัวอย่านัวจะคืนแล้วใจเย็น
เพื่อนกินแล้วจะเล่นใจเย็น
ใจเย็นนก recheck นอกนก recheck นอกเหมือนเดิมเพื่อนได้รอจีอยู่
บอยอินพุตเดิมนะจับรถ
เดี๋ยวคิวมากเก็บรถได้พี่
แล้วเพื่อนชิวชิวหมดแล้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 ว
ขอเคลียร์เสร็จก่อน
รถเขาด้วยรถเขาเยอะนะ
ให้หมดเอาเศษให้หมดเอาเศษให้หมดเอาเศษให้หมด
เอาเศษรถให้หมด
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวหมดแล้ว
วอแปดตัวมึงหาจับมาได้ปะมันจะหนีอยู่อ่ะมันอยู่ตรงกลางหันวอแปดตัวจับมาได้ตรงกลางหันจับได้
เอาวอส่งมาคืนพี่เฉิน
วอแปดคนออกไปให้หมดเลยเดี๋ยวไฟไหว
กูในไฟอ่ะในไฟอ่ะมึงเปลี่ยนปืนเลี้ยงเพื่อนได้แล้ว
สองคัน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 แล้วสองคัน
ในไฟอ่ะเปลี่ยนปืนเลี้ยงเพื่อนได้แล้วมันเหลือไม่กี่คนแล้วเพื่อน
ซ่อมรถนะวอซ่อมรถนะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ศพใครมือว่างบ้างใครมือว่างบ้างมี
ในไฟใหญ่บ่อยเพื่อน
กูช่วยหน่อยฮัลโหลไอ้เรา
เฮ้ยปล่อยศพไว้ตรงนี้นะ
เอา
เอาศพคนนี้ขึ้นไปด้วยพี่เอาศพขึ้นไปด้วย
ไม่จะไปจับข้างนอก
เอาศพพี่ไปทิ้งเปิด
เอาใครมีศพมารางรถไฟใครมีศพอยู่บนรถมารางรถไฟอยู่เร็ว
เอาศพไปทิ้งก่อนเอาศพไปทิ้งก่อนแล้วกลับมาเล่นเร็วเดี๋ยวล็อกไว้ให้
ต้องลงนะ
ใครไม่มีศพลงไปเล่นหน่อยพี่เอาศพไปทิ้งก่อน
ไม่ใครไม่มีศพลงไปเล่นเนี่ยพี่
ไม่มีศพกู
เพื่อนไม่มีศพเนี่ย
ปล่อยลำเล่นปล่อยลำเล่นปล่อยลำ
มีศพในพุ่มหน่อยที่เหลือฟังตรงนี้ไม่ต้อง
เลี่ยมตรงไหนครับพี่เลี่ยม
ตรงนี้ไม่ต้องเยอะ
ว่างใครมือว่างไปตรงป้ายเขียวใช่ใช่ใช่ป้ายเขียว
เอาตัวนี้ก่อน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 
ป้ายอยู่ป้ายเขียวตรงเนินใกล้ๆ
โฟกัสตัวขึ้นรถให้
คุณยิงไม่ออก
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มาตกลองมาชุบด้วย
เล่นต่อหน่อย
พี่ทิ้งไว้นี่ก็ได้พี่ทิ้งไว้
จริงๆมันเล่นไม่ได้
ฝั่งให้เรา
สัญญาจะไม่ทำแรงครับสัญญาจะไม่ทำแรงสัญญาจะไม่ทำแรงอย่าดื้อสัญญาจะไม่ทำแรง ผมสัญญาจะไม่ทำแรง ผมสัญญาจะไม่ทำแรงถ้าไม่ดื้อ
ไม่มีศพอ่ะ
แล้วบอกให้เพื่อนๆเข้า
เหี้ยเจ็บจุงเบย
ผมสัญญาว่าจะไม่ทำแรงอย่าดื้ออย่าดื้อผมสัญญาว่าจะไม่ทำแรง
เฮ้ยยิงกูทำไมอ่ะ
เฮ้ยที่เหลือมึงมา
เหี้ยดีมากเลยขอบคุณครับ
ไปเลยที่เหลือมารวม
เฮ้ยยิงกูทำไมอย่ายิงกูดิ
ที่ไหนพี่ก๊อต
เนี่ยตรงป้ายเนี่ยรวมตรงป้ายหรือหน้าคุกก็ได้โล่งๆอ่ะมารวมดิ
เออเจ็บจุงเบย
พวกบ้านเลย
ไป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 
พี่เดี๋ยวพี่จะบอก pattern ต่อไปเลย
ไม่ทีเนี้ยเดี๋ยวตอนห่อมึงฟังนะมึงตอนนี้มึงซ่อมรถก่อนเข้าใจป่ะมึงซ่อมรถก่อนกลับมาที่เดิมกลับมาที่ไฟเนี่ยแล้วมึงก็ซ่อมรถ
กลับมาเร็ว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 
ไฟเขียว
จอนที่พี่จอนเอาศพจอน
พี่ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลยผมเห็นแล้ว
มาหน้าคุกเลยพี่
มาตีพี่มาตี
ใส่กระสุนใส่กระสุนแล้วพวกปืนอ่ะ
ไหน
ไม่ถือว่าไปกับพี่ก่อนนะพี่
อ๋อโอเค
ยึดรถเรา
ไปไหน
เนี่ยระหว่างเนี้ยมึงซ่อมรถอะมาใส่กระสุนไปด้วยได้นะมึงใส่ให้เต็ม
ขึ้นมาทำอะไรอะไร
ขึ้นรถมันก็ใส่ได้นะ
ไอ้นี่นะ
กระสุนกดรัวๆเลย เอารถเสร็จเดี๋ยวห่อกันแล้วก็แยกเลย
ตอนนี้พี่ผมพาพี่วางมาพารถแต่ผมกลับไปไฟ
อาทิตย์มึงฟังนะอันนี้กูพูดแบบบอลนะมึงฟังกูนะเดี๋ยวกูจะเป็นคน standby คอยอยู่หน้าคุกให้พวกมึงถ้าพวกมึงใครติดคุกอ่ะถึงเวลามึงแค่เรียกกูเดี๋ยวกูจะพาคอยเอาพวกมึงไปพาวโอเคปะ
เออมันจะมีช็อตฮานิดๆหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เวลาตอนอุ้มพวกมึงก็เอา skill play พวกมึงอ่ะมึงเล่นเลย แล้วก็มึงระวังไว้ไอ้ฮอลำใหญ่กระแทกมึงทีเดียวรถมึงพังเลยนะมึงระวังอันนี้ไว้ดีๆนะที่เหลือกูเชื่อใน skill play มึงเล่นเลยเพื่อนเป็นไปได้อย่าขับเยอะมึงหลบตามพุ่มหลบตามจุดยากๆ
เลยรีหลอดระวังฟังอ่ะ
เอาง่ายอย่าคิดเยอะมึงอย่าขับเยอะยิ่งขับเยอะยิ่งเจอถ้ามึงหลบมึงอะไรอย่างเงี้ยมึงหลอกจีอ่ะมันเล่นได้ง่ายมึงกลับไปสู่ patch แรกที่เราเคยเล่นมึงจำได้ปะที่แบบหลบบ้างหลอกจีบ้างแต่อย่าขับเยอะขับเยอะเกมมึงจำไว้
อย่าขับเยอะ
เคลียร์หลอดกันด้วยนะเคลียร์หลอดกันด้วยนะ
เยอะอย่าขับเยอะ
นะพี่
อยู่ในข้างหลังพี่ครับ
ติดคุกเมื่อไหร่หาทางหากูไม่ต้องหากูแล้วมึงพูดผ่านวอเดี๋ยวกูไปหากู standby หาพวกมึงตลอด
ขอขัดขี้ใครไปนึง
ใครไม่มีศพบ้างฮัลโหล
ผมต้องเอาเวลาแบบว่าจะออกคุกป่ะพี่
เฮ้ยเราได้กี่ศพทั้งหมดมึงนับยัง
จะออกคุกแล้วให้บอกจะออกคุกแล้วให้บอก
เขารอดเยอะปะเขารอดเยอะปะ
กูอันนี้ใครไม่ได้ถือศพ
พูดไม่มีศพพูดเลยทีละคน
ใครมีศพพูดดิกูหนึ่ง
ผมบุญเรื่อง
สอง
พี่
เรื่องสองมีป่ะ
กู
บางสามมีป่ะ
ว่างตรงกลางว่างตรงกลางศพหนึ่งนะ
งั้นก็เราสองเขาล่อไปสอง มันล่อไปแค่สองมันล่อไปแค่สองมันล่อไปแค่สอง
ไม่ใช่เหรอ
41 เคส
สองป่ะ
กูไม่มี
แป๊บนึงพี่ตรงผมต่อ GTB ใต้รถ
สามแล้วมันล่อไปสาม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 
รถก่อนดิฟังรถก่อนดิฟังรถก่อนดิเมื่อกี้รถบอกพี่
มีศพบ้างเนี่ยศพบ้าง
พี่อยู่ป้ายเขียวเนี่ยพี่อยู่ป้ายเขียวเนี่ย
มองมาทางที่ไม่มีป้ายฝั่งคุกอ่ะเห็นไหมเห็นผมปะ
ใครไม่มีศพ
ยิงปืนไฟฟ้า
จุกรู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 
ไอ้พี่ศพอยู่กับพี่ ก็เลยว่ามีเรือกับหลงป่ะถูกป่ะมีเรือกับหลงสองคนนะบางได้ศพแล้วหรือว่าบางไม่มี
คนเดียว
แต่ว่ามีแค่กูกับหลงนะ
ผมว่ารีบไป
ไปเกมเพื่อนรอดแค่สองมาเร็วเต็มตัวเร็วเฮ้ยจะออกยัง
บดักลง
เอายัง
พี่ไม่งั้นมันมีคนโดนไล่
เร็วหนึ่งสองสามห่อเลย ห่อเลยเพื่อนห่อเลยเดี๋ยวเรื่องห่อเมื่อไหร่กูจับเวลาให้ เออหาย54
ออกไปแล้วพี่
ทีนี้อยู่ที่พวกมึงแล้วฝากด้วย
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
โชคดีเว้ย
เฉินเข้าลงมาในเมืองนะเฉิน
ไปเลยเพื่อนกูอยู่แถวนี้ให้
ถามแล้วตอบที่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ทุกคนกลับสู่ basic นะเมื่อคิดอะไรเยอะเลย
รู้ไหม
กลับสู่ beta แรกอย่าคิดเยอะเขาไม่เหมือนที่มึงเคยเจอมาอย่าคิดเยอะ
อะไรนะ
ถามผมเหรอครับ
ใช่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ก็จะเป็นอันนี้หรือเปล่าครับ
เอาแค่เสียงพวกมันไม่ใช่เหรอที่
เออ
ห่อ14ห่อ14หาย54
ไม่ต้องเรียกเจอตำรวจไม่ต้องเรียกเจอพวกมันค่อยเรียก
ตอบ
ไล่กันเยอะแน่นอน
ผมไม่ต้องตอบแล้วชิบหาย นานเหลือเกิน
แค่ญาติเอาแค่ญาติเอาแค่ญาติถ้าเจอญาติบอก
ช่วยเพื่อนตัดหน่อยช่วยเพื่อนตัดหน่อย
อย่างนี้แล้วกันนะครับตอบต่อครับขอตอบ
ขอตอบ
กบกบ
โอเคครับปิดครับค้างคาว
ทำไมครับ
ค้างคาวครับผม
มันวนเยอะมากเลยนะพี่
อะไรวะ
เมื่อกี้ตอบว่าอะไรตอบว่ากบถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ทันไอ้เหี้ยตามไม่ทัน
รู้ไหมว่าทำไมถึงค้างคาว
ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ารู้จะถามปะล่ะ เรื่องง่ายๆ
ขับรถใจเย็นขับรถ
ถ้ารู้จะถามทำไมถูกไหม
ไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
ก็จริงนะครับเออ
ก็ที่ถามแต่เพราะไม่รู้
ตัวอยู่สองคันนะพี่บอลเลอร์อยู่
บอลเลอร์ตามมา
ไม่กูไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่าไอ้เชี่ยแม่งไม่เต็มว่ะ
ยิงยางไม่แตกหรอ
แตกไหมคันนั้นแตกไหม